อ้าว unpack อีกชุดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นสะพานฟันหน้านะครับ แกะออกมาเลยอันนี้แกะง่ายนะครับ เห็นไหม จะเป็นสองซี่ใสๆนะครับ ไหนลองหยิบหน่อย ลองหยิบแล้วดูตะขอนะครับ ไหนลองบีบนี้บีบตะขอบีบได้ไหม มันจะนิ่มๆนี่ครับ เนี่ย มันจะนิ่มๆ เห็นไหมมันต้องดูดีๆ จะเห็นว่ามันนิ่มๆต้องดูดีๆนิดนึง เพราะว่าเวลาบีบเขาต้องระวังเดี๋ยวเล็บเขาพังเนาะ ไหนลองวางดูฟังเสียง นะ เหมือนของเล่นเลยเห็นไหมครับ คล้ายๆแหวนนะครับ คล้ายๆแบบว่าที่เราสมัยเด็กๆอ่ะหยอดเหรียญไปแล้วก็ไอตัวในโหลมันไหลออกมาแล้วเปิดมาลุ้นดูนะครับเนี่ยมันน่ารักน่ารักสวยๆแล้วใส่สองซี่ เวลาอยู่ในปากมันก็จะมองไม่เห็นแหละว่า ฟันไหนเป็นฟันปลอมอันไหนฟันจริงนะเพราะมันกลมกลืนกันนะครับโอเค มาดูนะครับดูตรงเพดานเห็นไหมเพดานจะชิ้นเล็กและใสๆนะครับเพื่อจะได้ ใส่แล้วสบายปากนะครับไม่กดเหงือกเยอะไม่เกะกะเยอะเวลาลิ้นไปกวาดก็จะไม่โดนไอ้ส่วนที่มันเป็นแปลกปลอมเยอะนะครับ